ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ Fenrir Wolfen นะครับผม เอ้ยอะไรวะเนี่ย วันนี้ผมจะมาเล่นLeft 4 Dead 2 แบบเวอร์ชั่น ไม่สิ ไม่ใช่เวอร์ชันเป็นโหมด Mutation Last Man on Earth นะครับ ก็คือ จะเป็นโหมดที่เล่นคนเดียวเหมือนกับว่าเราไม่มี partner ใดๆเลยสักคนหนึ่ง เพราะปกติเวลากูเล่นกับ partner กูก็โวยวายตายห่าอยู่แล้ว ถ้าเกิดกูเล่นคนเดียวมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวไว้ลองดูก่อนแล้วกันนะเอามาแคมเปญไม่ใช่ภาคแรกแน่ๆภาคแรกยังไม่หวีดพอ Swamp Fever กูก็ไม่อยากเจอ Witch เยอะเกินไปนะ เอาอะไรดี Dead Center ไหมละกัน อ่ะ Normal Character บางทีกูก็ไม่รู้จะเลือกใครว่ะแม่งดูหน้าตานะ <laughs> โอเค random ไปแล้วกัน อ่ะ มา เรามาลุยกันเลยดีกว่า พอดีวันนี้กูเพิ่ง present งานเสร็จแล้วก็นะ ระบายอารมณ์นิดนึงกับเกมนี้หน่อยนะครับ แต่บางทีก็ Left 4 Dead มันไม่ค่อยมีอัปเดตอะไรก็จริง แต่ว่าพอเล่นกับเพื่อนๆก็สนุกดีนะ แบบว่าไม่ได้โปรโมทเกมแต่อย่างใด แต่ก็มันเป็นช่วงเวลาความสุขเล็กๆน้อยๆที่หาได้นอกจาก MKA นะ กับเพื่อนๆอีก3คน แล้วก็แข่งกันโวยวายไปมา วีดแวดกระตู้วูแล้วแต่จะเลือก เอาล่ะ มันจะต้องเป็น moment ที่แย่แน่ๆ แต่กูก็จะลุยแล้วกันแม่ง โอ้ fuck ได้ character เป็นโค้ช นี่เอง
Better grab a weapon. Might need to defend ourselves.
บางทีกูก็ไม่อยากเล่นโค้ชนะ เพราะแม่งพูด ass เยอะเกินไป หรือเปล่า Let me heal your ass. What the fuck อ่ะมา แล้วเกิดกูเจอ hunter ด่านแรกเลยกูทำไงวะ
The hell these things are?
อีไม่ hunter ก็ smoker แล้ววะ สักคนหนึ่ง สักอย่างหนึ่ง สักตัวหนึ่ง จริงๆ
Where you all at?
กูน่าจะถือ melee มาหรือเปล่า เฮ้ย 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 hunter เฮ้ย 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 ไม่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 อย่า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  โอเค กูรอดจาก hunter ตัวแรกแล้ว ไปต่อกันเถิด ไม่ไม่กูอยู่คนเดียว อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู ไม่ อย่ายุ่ง มาห้องข้างๆแน่ๆเอ้ย อย่า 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 อย่านะ มาคุยกับกูกันไหม มาคุยกับกู มาเน่ เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ แมกนัม ดี คุยกันรู้เรื่องขึ้นหน่อย
This way's blocked.
ไม่เคยชินกับช็อตนี้เลย อยู่ดีๆไฟก็พุ่ง มา
Anyone out there?
เดี๋ยวก็ตกตึกฉลองแม่งเลย เปิดประตู ปิดประตู ไม่มีซอมบี้ปกติเลย ก็ดีเหมือนกัน ไม่ ไม่ แล้วกูทำไงอ่ะ เอี้ย เนี่ย แอสอีกแล้ว อะไรวะ สัตว์เอ้ย ยิงก็ไม่ตาย แม่งเอ้ย
Come on.
Come on come on
Through this shit.
no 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 อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่ง
Female zombie just spat something on me. Where you all at?
Spit some shit on me. What the fuck? Heal my ass. ไม่มี heal ass ให้ใครแล้ว heal my ass เนี่ย
Back down the stairs.
บอกกูทำไม มึงอยู่คนเดียวบอกกูทำไม ว่ามึงกำลังจะลงบันไดเนี่ย เก็บ
First aid.
พิวส์
Pills.
ปืนหนักกูไปไหนหมดวะ ไปแล้วไม่สนละ
I don't think you're supposed to use an elevator when the building's on fire.
นี่ นี่ เอ้ยเอ้ย เออ ให้มันได้อีดิ ไปล็อบบี้ ไปล็อบบี้ ไฟไหม้เราใช้ลิฟต์ได้เหรอวะ ช่างมัน logic เกม ช่างมัน เอาละ เสียงอะไรจ็อกกี้ปะ อย่านะ
At me, folks.
โฟกอะไรเราไม่มีใครอยู่ด้วยกับมึงเลยมึงจะพูดทำไม
Button before this turns into a bad idea.
Bad idea fuck yeah fuck yeah เอาไปดิ
Is that one of those little things?
ปืนปืนเก็บสิเฮ้ย ไปทางนี้ได้ปะไม่ได้
Head down this way.
ไปทางไหนได้วะไปทางนี้แล้วกัน ไปก็ไม่ได้อีก เออ
This way.
No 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 อย่ายุ่งกับกู อย่ายุ่งกับกู
Through this door.
ผ่านประตูนี้ไปบอกกูทำไม ผ่านไฟได้ไหม กูขี้เกียจเดินอ้อมแล้วนะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา วู้
That was some epic
Fuck yeah
right there.
รอดเว้ย เป็นไงล่ะมึง ไงล่ะมึงไอ้พวกเหี้ย ชาร์เจอร์ฆ่ากูได้คนเดียวนอกนั้นอย่ายุ่งกับกู แต่ไม่มีผีธรรมดาก็โอเคนะถ้ามีแม่งคงโหดตายหาย จริงๆ
Holla back at me, folks.
โอเค ไปกันต่อเถอะ กระสุน M16 ปืนโปรดกูเลยแม้กูจะยิงไม่โดนก็ตาม มีกระเป๋าพยาบาลทำไมให้กู4อัน
That's what I'm talking about.
มึงใช้ให้กูวิ่งกลับมาฮีวอีกรอบเหรอ ออกมา
Go find that mall.
ออกมา ออกมาเด้ ออกมาสิว่ามึง มา มา
One die.
เอ้า ลืมออก Facebook ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้า เอียแล้วเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ
All right.
มาเด้ ฮิวกลับห้องไปฮิวจริงๆด้วย
Oh, yeah.
กระเป๋าพยาบาล4อันนั่นน่ะ
Yeah.
ไม่อย่าเพิ่ง โด
Where you all at?
จะตะโกนหาใครไม่มีใครแล้วเว้ย แม่งเอากระเป๋ามาไปปิด Facebook ก่อน มันไม่ใช่ ตื้อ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  กูเปิดโปรแกรมกูไม่เกรงใจใครเลยนะ ปิดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเด้ เออ จึง close yep that should do it เมื่อกี้มีเสียงสโมเกอร์ป่ะ เอ้ย จ็อกกี้นี่ว่ะ ออกมา ออกมา เออ fuck yeah fuck you bitch no no.